แบบนี้ ไอ้ย่ามันก็แพงกว่ามันจะออกขนาดเนี้ย ต้นอันเนี้ยนางอายุกี่ปีสามสิบห้าปีนะเนี่ย ไปตัดต้นไม้ฉันพี่ย่าเธอไปตัดต้นไม้ฉันทำไม
มันหกนะ
บ้าเอ้ยไอ้ย่า ต้นไม้ฉัน ต้นละห้าหมื่นมึงมาตัดต้นไม้กู
โอ้ยแต่ว่า
ไม่ได้เธอมาตัดอย่างนี้ไม่ได้ไอ้ย่าเธอคงบอก ขออนุญาตพี่ก่อน
โอ้ยขอโทษ
โอ๊ยไม่ใช่
เดี๋ยวมันกับปงต้นยาว
บงกระซังไอ้ย่าต้นมะกอกเธอไปตัดต้นไม้ฉันเออ ไอ้ไอ้ แม่ มึงไอ้บังดูล่ะ เธอคือว่าถามยาพี่ก่อนไอ้ย่า ต้นไม้ต้นละตั้งห้าหมื่นบาท มึงก็มาตัดต้นไม้ฉันจังสิ
โอ้ยหนูขอโทษหนูว่ามันหกหนูไม่ตัดออก
มันลบได้ยังไงมันไม่ใช่ต้นแบบนี้ ไอ้ย่ามันก็แพงกว่ามันจะออกขนาดเนี้ย ต้นอันเนี้ยนางอายุกี่ปีสามสิบห้าปีนะเนี่ยสี่สิบปีนะเนี่ยสี่สิบปี
ตอนนี้
ต้นมะกอกตัวเนี้ยมันสี่สิบปี มันถึงได้แพง
เอาหนูก็รู้หนูว่ามันเป็นต้นหรือว่ามันงามัน
โอ้ที่ บ้าเหรอทีนี้
หนูได้ตัดออก
ที่ไม่ มันกว่ามันจะขึ้นแต่ละยอดกว่ามันจะขึ้นแต่ละใบ เนี่ยสี่สิบ ปี
โอ้ขอโทษค่ะต่อไปถือว่าตัด
สี่สิบนี่ต้นละห้าหมื่นบาทเนี่ยพี่ยา
จำไว้ เป็นอย่างนี้หนูก็รู้เนาะ
ไปตัดต้นไม้ฉันพี่ยาเธอไปตัดต้นไม้ฉันทำไม
มันหกนะ
บ้าเอ้ยไอ้ยา ต้นไม้ฉันต้นละห้าหมื่นมึงมาตัดต้นไม้กู
โอ้ยแต่ว่า
ไม่ได้เธอมาตัดอย่างนี้ไม่ได้ไอ้ยาเธอคงบอก ขออนุญาตพี่ก่อน
โอ้ยขอโทษ
โอ๊ยไม่ใช่
เดี๋ยวมันกับปงต้นยาว
บงกระซังไอ้ยาต้นมะกอกเธอไปตัดต้นไม้ฉันเออ ไอ้ไอ้ แม่ มึงไอ้บังดูล่ะ เธอคือว่าถามยาพี่ก่อนไอ้ย่า ต้นไม้ต้นละตั้งห้าหมื่นบาท มึงก็มาตัดต้นไม้ฉันจังสิ
โอ้ยหนูขอโทษหนูว่ามันหกหนูไม่ตัดออก
มันลบได้ยังไงมันไม่ใช่ต้นแบบนี้ ไอ้ย่ามันก็แพงกว่ามันจะออกขนาดเนี้ย ต้นอันเนี้ยนางอายุกี่ปีสามสิบห้าปีนะเนี่ย สี่สิบปีนะเนี่ยสี่สิบปี
ตอนนี้
ต้นมะกอกตัวเนี้ยมันสี่สิบปี มันถึงได้แพง
เอาหนู